ดีพ่อแม่พี่น้องสาวพิมพ์พาเพื่อนพาพี่พาน้องมาหาแนวกินแลงเนาะมาย่อสะดุ้งนำกันพี่น้องจ้าหากินพอได้กินแลงเนาะจ้าตามท้องไร่ท้องนาเนาะยามบ่มีแนวกินแลงก็คิดพ้อหนองสระนี่ล่ะพี่น้องย่างเด้งๆๆๆลงไปย่อสะดุ้งก็พอได้กินอยู่เด้พี่น้อง ย่างลงไปนะจ้า นางก็จะย่างลงไปเลยหาหาลายก่อนพี่น้องหาลายย่อกันโอ้ยเอาทางนี้แหละเดี๋ยวมันจะย่อดีมั้งยืน ยกวืบหมานบ่เนาะว้ายพี่น้องหมาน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 เพิ่นว่าอุ้ยพุ่นน่ะปลาเตะตบๆยกอีกจักบาทก่อนนะว่าจะสิได้หลายบ่เนาะ ยกอีรอบที่สองป้าพี่น้องขาวเลยสะดุ้งนั่นน่ะพี่น้องม่วนคือหยังนี่เด้มื้อนี้ปลาถึกๆมื้อนี้คือแล้วแล้วเนาะซาเฮามาน้ำแทงโอ้ยขุค่อยคว่ำพี่น้องเขาได้เฮ็ดลักใหม่ย่ออีรอบเนี่ยโอ้ขาวจุนพูดเลยพี่น้อง น้ำเริ่มแห้งปลาเริ่มเข้าว่าซะดอกโอ้ยก็ก็ย่อแล้ว ยกไปยกไปยกไปโอ้ยได้กินแลงแต่แต่มื้อนี้ปลาโตเต้นตวบตวบม่วนคือหยังพี่น้องเห็นบ่สาข่อยพี่น้องอุ้ยใหญ่ดีบ่ นั่นนี่แหละมองหากินเฮาคิดหยังบ่ออกกันยังได้ปลาซิวมาป่นมาแจ่วเด้พี่น้องแน่อ่างปลาก่อนอุ้ย ปลาซิวน้อยพอดีมกพอดีเป็นตาแซ่บย่ออยู่ป้าขอยหมานแฮงพี่น้องก็ได้ปลาคาลิปพี่น้องอุ้ย ยกอีบหมานอีบ่น้องพี่น้องว้าย สามสี่ตัวแล้วเด้อมีแต่ตัวใหญ่ๆพี่น้องปลาคาลิปเบ้อโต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 พอดีเลยได้ย่างใส่ตำบักถั่วให้ลูกกินแลงพี่น้องเอ้ยนั่นน่ะ โอ้ยตาตาสะออนปลาเด้พี่น้องมื้อนี้ปลาถึกอีหลีย่อสะดุ้งมื้อนี้น้ำเริ่มแห้ง ยกอีก เอ้ยปลาน้อยมาบัดนี้พี่น้องเอ้ยปลาใหญ่บ่ถึกแล้วบัดนี้ อยากได้ปลานิลจักตัวสองตัวปิ้งให้ลูกกินก็บ่ถึกให้น้องพี่น้อง ยกอีกโอ้ยปลาสลิดอีกแล้วพี่น้องโอ้ยได้แต่ปลาสลิดซ้ำผามือข้อยนี่แหละตัวใดก็ได้โอ้ยได้ พอดีละปิ้งกินแลงลูกข้อยก็ว่าอืม ว่าสิเฮ็ดวิดีโอให้พี่ให้น้องเบิ่งแล้วอู้ยหายลูกก่อนน้องลูกลิ้นขี้ตมบอกอีอย่าลิ้นอย่าลิ้นอีน้อยๆน่ะมันดื้อแฮงพี่น้องมันลิ้นขี้ตมอะนะเอ้าเอ้าบอกว่าอย่าลิ้นอย่าลิ้นพุ่นน่ะเด็กน้อยสองตัวมันดื้อยกเอียดโอ้บ่มานย้อนด่าลูกนี่ล่ะพุ่นน่ะ หายมันบักหำใหญ่อยากย่อเด้บัดนี้โอ้ยบักหำลูกกูแตกซะเนาะจูโอ้ยยกได้บ่เนาะโอ้ตายตายตาย เอาเอาเอาหำน้อยกับหำใหญ่เขามันย่อกวนแม่ดีๆดอกสองคนเนี่ย มันยามแม่ดีๆ นั่น เอายกเอียดบ่มานบาดนี้โอ้ยตายยกไปยกมาจนอยากเมื่อยพี่น้องบ่มานแล้วเด้บัดนี้ เอาเฮาสิพอกินแลงบ่น้อเว้ากันกับลูกเด้บัดนี้ แม่ส่ำนี้ก็เอาล่ะว่าจะลูกว่าไปเฮาไปงมหอยลูกงมหอยมาแกงตื้มกันลูก อย่างน้อยได้หอยจักกำสองกำก็ตื้มกันแกงอีกจักถ้วยหนึ่งป่นปลาหนึ่งแกงหอยก็แซ่บได้ล่ะลูกว่าจะดอกงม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  ลงมาลงมาบักหำใหญ่บ่ลงเด้มันย้านน้ำได้บ่ลงได้แม่เอิ้นได้มันก็บ่ลงอะนะเบิ่งมันอยู่แคมพุ่นน่ะมีแต่น้องมันลงหลุมอะ